ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ มีความน่ามามาก นะฮะก็นะครับโอ้โห วันนี้ก็ อยู่ด้วยกันทั้งวันเนาะ นะฮะร้อนไหมฮะ ร้อนเนาะ สถานที่ปีนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะฮะ ก็คือจริงๆก็กิจกรรมเราก็ยิงยาวมาทั้งวันเลยนะครับก็ทนร้อนกันหน่อยนะฮะอีกนิดเดียวหรือว่าจะรีบตัดจบดี ไม่เป็นไรเนาะทนไหวอยู่เนาะ โอเคน่ารักมากนะฮะตัวลิศก็พูดทั้งวันเลย <laughs> เสียงเริ่มแหบแล้วเนี่ยร้องเพลงเมื่อกี้เสียงเริ่มตัดนะฮะนะฮะก็วันนี้ก็ดีใจมากนะครับดีใจมากที่ ปีนี้นะครับงานวันเกิดของลิศเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยที่มีทุกคนมา ร่วมร่วมงานเยอะแยะแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะฮะก็ที่บอกไปว่าดีใจมากคือคิดว่าแบบเอ๊ะมันจะแบบ หายไป เรื่อยๆหรือเปล่านะ นะฮะก็ดีใจนะครับแอบดีใจกับตัวเองที่ทุกคนยังให้ความรักยังแบบยังไม่ทิ้งลิศไปไหนนะ ก็ข่าวดีก็คืออีกเก้าเดือนนะฮะ จะจบแล้วนะฮะ ไม่ถึงปี นะครับไม่ถึงปีจริงๆกำหนดวันออกแล้ววันสุดท้ายเลยนะฮะที่จะต้องเรียนเหมือนจะเป็นวันที่ประมาณสิ้นเดือนมีนาคมประมาณนี้นะฮะ สิ้นเดือนมีนาคม เตรียมเล่นสงกรานต์กัน ไม่ใช่ก็ใกล้จบแล้วนะครับก็ ดีใจมากอยากให้ถึงวันนั้นมากไม่ใช่แค่ทุกคนรอคอยลิศก็รอคอยมาก เหมือนกันนะฮะเพราะว่า ความฝันแล้วเนาะก็ตั้งแต่เด็กๆนะฮะอยากเป็นหมอนะฮะตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับยังไม่เป็นหมอสักทีนะฮะ จะได้ใช้คำว่าหมอเต็มตัวก็ ปีหน้านี้แล้วนะฮะ แต่ประเด็นคือนะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะปกติเรียนจบหมอหกปีเนี่ยเขาก็แบบไปต่อเฉพาะทางกันใช่ไหมฮะ บางคนเผื่อบางคนจะมีเพื่อนมีญาติเป็นหมอนะฮะก็จะรู้ดีว่าเขาจะไปต่อเฉพาะทางกันนะฮะ จริงๆเนี่ยเขาเริ่มรับสมัครแล้วนะฮะ คือ ภาคที่ลิศจะต่อเนี่ย คือลิศก็ลังเลใจใช่ไหมฮะนี่กำลังเล่าเรื่องให้ฟังนะ ว่าจะเอายังไงดีนะฮะคือ ถ้า จริงๆลิศน่ะโครงการที่ลิศสอบเข้าเป็นโครงการที่ดีมากเลยคือลิศสามารถเรียนจบปีหกปุ๊บและต่อเฉพาะทางได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปออกไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดข้างนอกนี่คือข้อดีของของโครงการลิศซึ่งดีมากๆเลยนะครับก็มีประมาณหนึ่งในสี่ของนักเรียนแพทย์ที่ขอนแก่นที่ลิศเรียนอยู่ที่สามารถได้รับสิทธิ์นี้นะฮะ ต้องดีใจใช่ไหม ก็นั่นแหละก็คือหนึ่งในสี่คนเนี้ยก็ในสี่ประมาณเนี้ยก็จะต้องมาแข่งขันกันว่า เออใครจะเป็นแพทย์ใช้ทุนต่อ อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งลิศก็ต้องเลือกอีกว่าเอ๊ะ ลิศจะเรียนต่อดีไหมนะเพราะว่าลิศเป็นคนที่มีโอกาสถูกไหมฮะ แต่ประเด็นคือ ถ้าเลือกเรียนต่อเลยเนี่ย ลิศคิดว่าก็ต้องยิงยาวแหละทางนั้นน่ะ ยิงยาวหมายความว่า ไป เรียนเพราะว่ามัน เรียนหนักนะฮะเรียนเรียนแพทย์เฉพาะทางที่หนักนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่แบบเหมือนเหมือนตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์รับผิดชอบแค่แบบไป โรงพยาบาลแล้วก็ดูแลคนไข้ตามที่ได้รับมอบหมายเสร็จปุ๊บลิศก็กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ก็เสร็จเป็นวันๆไปอย่างวันเนี้ยเสาร์อาทิตย์ลิศไม่มีลาวก็สบายไปก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคนไข้อะไรเงี้ยฮะแต่พอเป็นเรียนแพทย์เฉพาะทางต่อไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยคือเราเป็นหมอแล้วเนี่ยเรากลายเป็นเรามีคนไข้อยู่ในมือเรา คือคนไข้ที่เราดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันหยุด ตีสองหรือว่านอนหลับอยู่อะไรเงี้ยคนไข้คนนั้นก็ยังจะต้องอยู่ในความดูแลของเราอยู่ อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับคนไข้ของเราในบอร์ดเราเราต้องรู้หมดอะไรเงี้ยครับวันหยุดอย่างเงี้ยเราก็ต้องพร้อมที่จะรับโทรศัพท์ทุกเวลาว่าเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับคนไข้เรามีอะไรเกิดขึ้นเขาไปทำอะไรมาบ้างเออทำแล้วผลมันดีผลมันไม่ดียังไงเราก็ต้องรู้เรื่องได้หมด หรือว่าเราจะ ให้ยาอะไรกับเขาหรือไม่ให้ยาอะไรกับเขา เราก็ต้องรู้ด้วยทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันจะมากกว่าการเป็นนักศึกษาที่เป็นตอนนี้แล้วแล้วเวลาว่างมันจะแทบที่จะแบบไม่มีเลยนะฮะใช้คำว่าไม่มีเลยเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์จะอยู่กับโรงพยาบาลหมดเลย นะนอกจากนั้นยังก็ต้องทำงานวิจัยเป็นหมอนี่ทำ เรียนแค่ แค่แค่เรียนในโรงพยาบาลไม่พอนะต้องทำงานวิจัยอีกด้วยนะครับคือก็จะเป็นงานหนักสองต่อลิก็เลยชั่งใจว่าเอ๊ะเอายังไงดีนะว่าถ้าเราต่อเนี่ย เราก็คง bye bye กันแล้วแหละ ใช่ไหมฮะก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วแหละแต่ลิศก็ ไม่ค่อยอยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะก็เลยกำลังหาวิธีอยู่ว่าเอ๊ะทำยังไงดีเราถึงจะทำทั้งสองอย่างด้วยกันได้ได้ต่อได้เรียนต่อด้วยแล้วก็ได้มาทำงานตรงนี้ด้วยก็กำลังสืบค้นหนทางอยู่นะครับแต่ถ้าเจอแล้วก็เดี๋ยวมาบอก ตอนนี้ยังไม่เจอ เพราะมันค่อนข้างยากอยู่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ไม่น่าดึงเข้าเรื่อง เรื่อง เงียบๆอย่างนี้ก่อนเลย เราแบบสนุกสนานอารมณ์ดีบ้างไหม ฮะ หรือมีใคร อยากซักถามอะไรลิศเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นมาถามอยากถามอะไรอยากคุยอะไรลิศคุยได้เต็มที่เลยนะฮะแล้วพอใกล้หมดเวลาเราค่อยบอกลิศนะว่าใกล้หมดเวลาแล้วนะใครอยากคุยอยากถามอะไรลิศมีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้รู้นี่ถามมาได้เลย นะฮะโอเคไหมฮะ